สวัสดีครับผมก็สังเวียนวิจันทร์ครับผมเนาะคลิปนี้เราจะมาดูในรูปแบบของเนื้อหาสาระของรัฐธรรมนูญและในรูปของสหรัฐอเมริกาครับเนาะความสัมพันธ์ระหว่างอำนาจครับผมเนาะการปกครองในรูปแบบของระบอบประชาธิปไตย ระบบประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาอำนาจนิติบัญญัติครับผมเนาะ อำนาจบริหารและอำนาจตุลาการมีการแบ่งแยกอำนาจกันโดยเด็ดขาดหมายความว่าแต่ละอำนาจมีอิสระจากการไม่สามารถจะตรวจสอบกันได้ครับเนาะ เช่นอำนาจบริหารไม่สามารถจะประกาศยุบสภาได้เหมือนระบบรัฐสภา ดังนั้นสมาชิกรัฐสภาจึงอยู่ครบตามวาระ ในขณะเดียวกันอำนาจนิติบัญญัติคือรัฐสภาไม่สามารถจะตรวจสอบประธานาธิบดีได้ ทำได้เพียงการถอดถอนในรูปของประธานาธิบดี โดยวุฒิสมาชิกสภาผู้แทน โดยวุฒิสภาตามกระบวนการที่รัฐธรรมนูญบัญญัติ และอีกกรณีหนึ่งที่รัฐสภาจะกระทำได้ คือการไม่ผ่านกฎหมายที่ประธานาธิบดีเสนอ แต่ในขณะเดียวกันกับประธานาธิบดี มีอำนาจในรูปแบบของการยับยั้งกฎหมาย ที่รัฐสภาบัญญัติออกมาใช้ และหากกฎหมายถูกยับยั้งโดยประธานาธิบดีและรัฐสภาสามารถประกาศใช้สนับสนุนในรูปแบบของกฎหมายนั้นหากมีเสียงสนับสนุนสองในสามของแต่ละสภา ส่วนอำนาจตุลาการคือศาลสูง ถึงแม้ศาลสูงจะได้รับแต่งตั้งจากประธานาธิบดีโดยมีเห็นชอบ โดยความเห็นชอบของวุฒิสภา แต่ประธานาธิบดีก็มิได้อาจ มีอำนาจเหนือสูงศาลสูงเนื่องจากศาลสูงมีอิสระในการพิจารณาคดีและมีวาระตลอดชีวิตส่วนประธานาธิบดี มีวาระเพียงสี่ปี ครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปหนึ่งของการพิจารณาในรูปของการที่อยู่ในระบบ การอยู่ในระบบสภาครับผมเนาะ เป็นมันเป็นในรูปแบบของอ่าระหว่างอำนาจครับผมเนาะ ดังนั้นแล้วความสัมพันธ์ระหว่างอำนาจทั้งสามอำนาจถึงแม้จะมีการแบ่งแยกอำนาจโดยเด็ดขาดแต่มีความสัมพันธ์ในทางปฏิบัติงานร่วมกันทั้งนี้เกิดจากการหล่อหลอมทางประวัติศาสตร์ความเป็นมาในรูปของเกิดองค์กรทางการเมืองเกิดกลไกการได้ซึ่งผู้ใช้อำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารและอำนาจตุลาการการใช้อำนาจและถ่วงดุลในรูปแบบของการตรวจสอบอำนาจทั้งสามจนเป็นที่ยอมรับของภาคประชาชนตลอดระยะเวลาสองร้อยกว่าปี การกำเนิด ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นผลทำให้ประเทศสหรัฐอเมริกาไม่เคยเปลี่ยนรัฐธรรมนูญเพียงมีการแก้ไขบ้างเล็กน้อย ยี่สิบเจ็ด ครั้งนับว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่เก่าแก่ที่สุดในโลกครับผมเนาะ นั่นก็เป็นในรูปของการปกครองในรูปของระบอบประชาธิปไตยในรูปของ ประธานาธิบดีแต่รูปแบบของการถอดถอนในรูปแบบของการยุบสภาเลยไม่ได้ในแต่ว่ารูปแบบของการที่จะถอดถอน ในรูปแบบของประธานาธิบดีนั้นได้ครับผมเนาะแต่ว่ารูปแบบของกลไกก็คล้ายๆกับรูปแบบของประเทศไทยครับเนาะ ถอดถอนได้แต่ในรูปแบบของ นายกรัฐมนตรีเท่านั้นเองครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของ สิ่งต่างๆที่เขาเรียกว่าไม่ได้ยุบครับผมเนาะนอกจากยึดอำนาจเท่านั้นก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่จะปิดเกมในรูปแบบของเอ่อการ ระบอบนี้ครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของ ประธานาธิบดีที่อยู่ได้สี่ปีครับผมเนาะดังนั้นแล้วในรูปแบบของการที่จะถอดถอนหรือว่ารูปแบบของการที่อาจจะประกาศใช้กฎหมายหากมีสนับสนุนในรูปของสองในสามแต่แล้วก็เป็นรูปของสภาครับเนาะดังนั้นแล้วในรูปของการยุบหรือไม่ยุบก็เป็นสองในสามของสภาที่จะเลือกใหม่ครับผมเนาะหรือว่าจะยุบครับผมเนาะก็หลายกรณีครับแล้วแต่ในรูปแบบของการที่จะมีในรูปของการระบบและโครงสร้างมายังไงครับผมเนาะดังนั้นแล้วในรูปแบบของอ่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของ การที่จะยุบสภาได้มันก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับเนาะแต่ว่าระบบระบบและว่ารูปแบบของโครงสร้างนั้นมันจะเป็นยังไงครับผมเนาะดังนั้นสิ่งต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงการที่จะมีประธานาธิบดีแต่รูปแบบของการถอดถอนประธานาธิบดีแล้วออกรูปแบบของแต่งตั้งประธานาธิบดีขึ้นมาใหม่ก็ต้องเปลี่ยนในรูปแบบของอ่าถ้าในรูปแบบของอ่า คณะเก่าก็ได้เปลี่ยนอ่าจะไม่ได้เปลี่ยนครับผมเนาะ ก็เป็นอีกรูปหนึ่งแต่รูปแบบของเหมือนกับรูปแบบของประเทศไทยก็ต้องได้เปลี่ยนครับผมเนาะแต่ก็เป็นอีกรูปหนึ่งกลไกและก็กลเกมที่มีศักยภาพหลายๆด้านครับผมเนาะดังนั้นแล้วกลยุทธ์ต่างๆมันก็เปลี่ยนแปลงไปครับผมเนาะดังนั้นแล้วความสัมพันธ์ระหว่างอำนาจทั้งสามครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของอำนาจนิติบัญญัติในรูปของรัฐธรรมนูญครับผมเนาะก็และอำนาจบริหารก็และอำนาจตุลาการครับเนาะสามระบอบนี้สามอย่างนี้ก็เป็นในรูปแบบของวกไปวนมาในรูปของหาผลประโยชน์ครับเนาะรัฐธรรมนูญทุกประเทศนะครับผมนะหาผลประโยชน์ไม่มีอะไรมากครับผมเนาะ ครับผมคลิปนี้ผมต้อสังเวียนทวีจันทร์ก็ ลาไปก่อนครับผมเนาะแต่สิ่งต่างๆที่อยู่ผลประโยชน์ในก็ไม่รู้ครับผมเนาะ แล้วแต่ในรูปแบบของการบริหารครับผมเนาะถ้าในรูปแบบของการที่จะใช้กำลังในรูปของยุทโธปกรณ์หรือว่ารูปแบบของอ่ามหาอำนาจในรูปแบบของอาวุธนั้นก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็ดีครับผมเนาะในรูปแบบของที่มันจะแปลกแยกไปครับผมเนาะครับนี้คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมเนาะสวัสดีครับผม